ในหนังสือได้กล่าวไว้ว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เราก็ต้องการความกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตมากกว่าที่จะจบชีวิต สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาภาผู้อินแสง บทความที่พูดไปเมื่อสักครู่นั้นเป็นหนึ่งบทความในบทที่1ของหนังสือเรื่อง Reason to Stay Alive แด่ผู้แหลกสลาย และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเล่าถึงประสบการณ์ที่เมธแฮงเจอ เมื่อโรคซึมเศร้าครอบงำชีวิตของเขา เขาเปรียบเทียบความรู้สึกนี้เหมือนกับการตกจากที่สูงอย่างฉับพลัน ไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า และไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยว มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสับสน ความกลัว และความสิ้นหวังที่ลึกซึ้ง แต่ในความมืดมนนี้เอง เฮงก็ได้บอกให้เราได้เห็นถึงช่วงเวลาเหล่านั้นไม่ได้คงอยู่ตลอดไป แม้ว่าเราจะร่วงหล่นลงไป แต่ว่าเราก็สามารถลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง เขาเตือนเราให้จำไว้ว่าแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด เราก็ยังสามารถมีเหตุผลที่อยู่ต่อไป มีแสงสว่างรอเราอยู่ในวันพรุ่งนี้ แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถเห็นมันได้ในวันนี้ก็ตาม และทำไมเราถึงต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ล่ะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของโรคซึมเศร้าและความยากลำบากในการใช้ชีวิต ในช่วงที่มืดมนที่สุด นอกจากนี้เมธเฮงยังให้กำลังใจแม้ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมน แต่ความหวังและความงดงามยังคงอยู่ในชีวิต เพียงแค่เราต้องมีความกล้าหาญที่จะก้าวต่อไป